แมวเหมียวเล่าเรื่องไทยตอนสำนวนไทยซึ่งมีที่มาจากหมากรุก
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเดินไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวก็จนมุมหลอกเก้าแต้ม ฝีมือเล่นหมากรุกของศรีสวัสดิ์เนี่ย ไล่ไม่จนจริงๆ ว้าเก้าแต้มเดินไปตรงนั้นเข้าตาจนแล้วล่ะแวว
เล่นกี่ตาก็แพ้ไม่อยากเล่นแล้ว
ใจเย็นสิจ๊ะก้าวแต้ม ตอนฉันหัดเล่นใหม่ๆ ก็เป็นแบบนี้แหละ เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเอง
แล้วเก้าแต้มจะเดินหมากไปตรงไหนวิเชียรมาศก็พูดอะไรไม่รู้ขัดฉันตลอดเลย
อ้าว ฉันอุตส่าห์หวังดี เตือนให้เธอเดินตัวขุนไปตรงที่จะทำให้จนนะสิ
จนอะไรใครจน
เอาละเอาละก้าวแต้มใจเย็นๆนะ ที่วิเชียรมาศพูด มันเป็นสำนวนที่มาจากหมากรุกจ้ะ ภาษาไทยมีสำนวนจำนวนมากที่มาจากหมากรุกนะจ๊ะ หมากรุกนั้นตัดสินแพ้ชนะกันที่ขุน หากขุนของฝ่ายใดถูกกิน ฝ่ายนั้นก็แพ้ หรือหากขุนเดินต่อไปไม่ได้ เรียกว่าจน ก็แพ้เช่นกัน หากขุนเดินหนีหมากของฝ่ายตรงข้าม ไปอยู่ในตาตรงมุมของกระดาน และไม่มีตาให้เดินต่อไปอีก เรียกว่าจนมุม ภาษาไทยใช้เป็นสำนวนหมายถึงหนีการจับกุมไม่รอด ถูกจับตัวที่ใดที่หนึ่งจนได้ เช่น หลังจากที่ก่อคดี เขาก็หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ สุดท้ายไปจนมุมที่บ้านญาติในต่างจังหวัด
หากฝ่ายหนึ่งไล่รุกขุนของอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ไล่เท่าไรก็ไม่สามารถต้อนขุนของฝ่ายตรงข้ามเข้าสู่ตาที่ทำให้จน หรือไม่สามารถต้อนขุนให้ไปจนอยู่ที่มุมของกระดานได้ เรียกว่าไล่ไม่จน ใช้เป็นสำนวนหมายถึง ซักไซเท่าไรก็ไม่สิ้นปัญญาตอบ สามารถเอาตัวรอดได้ เช่น เขาได้ซักซ้อมคำพูดมาเป็นอย่างดี แม้จะถูกไต่สวนอย่างไรก็ไล่ไม่จน
แล้วคำว่าเข้าตาจนล่ะใช้ตอนไหน
เมื่อขุนที่เดินเข้าไปในตาที่ทำให้จนต้องแพ้ เรียกว่าเข้าตาจน สำนวนเข้าตาจนหมายถึงอับจนหนทางอย่างที่สุด ไม่สามารถหาทางออกที่ดีได้ อาจต้องเลือกทางที่เป็นผลเสีย เช่น ถึงจะปากแข็ง แต่เมื่อหลักฐานพยานชี้ชัด ผู้ร้ายก็เข้าตาจน ต้องยอมรับสารภาพ
โอ้โหภาษาไทยมีสำนวนที่มาจากหมากรุกเยอะจริงๆ
ใช่แล้ว นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะ ถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังอีก
อยากเล่นอีกไหมก้าวแต้ม
ฉันอยากรู้เรื่องสำนวนนะแต่ไม่อยากเล่นแล้วล่ะเพราะเล่นแล้วก็แพ้สีสวัสดตลอดเลย
<laughs> มาลองเล่นดูอีกตานะ เดี๋ยวฉันจะต่อให้เก้าแต้มชนะ
ชัยโยคราวนี้เก้าแต้มจะโขกหมากรุกให้ดังโป๊กโป๊กโป๊กเหมือนที่เขาเล่นกันเลยคอยดู